ไม่มีเงินซื้อตั๋ว
ครับ
ไม่เป็นไรเข้ามานั่งเลยเดี๋ยวเก็บตังค์ที่น้องอ้นคนเดียวเลยครับ
ครับผม
ได้ไปแล้ว500ไปแล้วแบ่งเขาหน่อย
ใครนะ
แบ่งคนดูหน่อย500
มึงดูดิคนดูมาตั้งกี่คนเป็นร้อย500กูว่าไม่พอค่าทำบุญหรอก มันก็พูดไป
ขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับขอบพระคุณนะครับนั่งชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวร้องให้แม่ฟังก่อนนานๆออกทีแม่นาจ๋าขึ้นมาเดี๋ยวลงกันเอง
เอาร้องสักหนึ่งตอนครับ นะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะแม่ สิบนิ้วนับน้อมพร้อมคำนับก่อนอื่นขอกราบกันเสียก่อน
เสียดิ
เฮ้ย หนุมานคาสะบอนกระบี่วานอนพักผ่อนกายาเจ็บใจไอ้ทศพักเฮ้ยเจ็บใจไอ้ทศพักมันมารอกรักแม่นางสีดา อ๋อเออ ถวายพระโคมองค์พระรามด้วยตอนนี้เราจะไปเผากรุงลงกาองค์พระรามว่าอย่างไรเพื่อนอะ
ถ้าเช่นนั้นยังยกทัพพระราม
อะไร ไอ้ที่นี่เป็นลิเกติ๊งตองเลยชิบหาย มึงก็เคิร์ฟไม่ได้นะเสียต้องหยอด
ผมมันเคลิมอยู่แล้วพี่
เคิร์ฟ ชิบหายจะเป็นพระรามทำมืดมีปลายก็เอาใหม่มึงจะเป็นโขนอีกแล้วเหรอ
ชีวิตข้าไกรทอง
ดีมาก
นับตั้งแต่ที่พ่อถูกไอ้ด่างเกินชัยมันฆ่าลงไป
ใช่
มันทำให้แค้นฝังใจของข้าไกรทอง
ไอ้แค้นไม่เท่าไหร่หรอก
ทำไม
เมื่อก่อนพ่อโดนฆ่าไป
ใช่
ก็ไม่คบเพื่อนไงถ้ามีเพื่อนกับพ่อก็ไม่ตายหรอก
เพราะอะไรวะ
อ่ะนี่มีเจ๊เข่งนี่ เจ๊เข่งเจ๊ควย
เจ๊แค่
มึงชื่ออะไรนะเจ๊เข่งเจ๊เข่งเจ๊ควย
เจ๊แค่
เหมือนด่าไง
ชื่อมึงด่ากูปะเนี่ย
ไม่ได้
มีเจ๊เข่งเป็นคนจีน
อ๋อ
เนี่ยคนจีน
ว่าเป็นคนจีน
คนจีนจริงปะเนี่ย
คนจีนจริง
จริงเปล่า
จริง
มาจากไหนคนจีนอ่ะ
มาจากซัวเถา
อ๋อซัวเถา
เออ
มาแล้วเดินมานั่งเดี๋ยวคุยกันหน่อย
นี่
มาจากซัวเถา
มาจากซัวเถาเลย
มาทางไหนไอ้คนจีนอ่ะ
นั่งเรือสำเภามาจากทางน้ำ
อ๋อเหรอ
มาเปิดโลกลากอยู่เยาวราช
อ๋อ
เยาวราชจริงแล้วมาได้ยังไง
อ้าวก็มาเนี่ยมาเปิดขายร้านทองอยู่
ร้านทองที่ไหน
ร้านทองอยู่เยาวราช
ขายร้านทองเอาถ้าท่านสมมติว่าจะไปซื้อเนี่ยไปซื้อที่ไหนอ่ะ
อ๋อ
ร้านใหญ่ๆเลยหาไม่ยาก
แล้วจะขายยังไง
ด้านซ้ายมีพญามังกร
โอ้โห
ด้านขวามีพญาหงส์
โอ้
ตรงกลางมีเหี้ยตัวใหญ่ๆแลบลิ้นออกมา
เออ
เอาทำไมต้องมีพญาเหี้ย
เอาไว้ตวัดลูกค้าเข้าร้าน
โอ้ เอาถ้าไม่มีเวลามันไม่มีเวลาไปที่ร้านอะมีเบอร์โทรไหม
ถ้าไม่มีเวลาไปที่ร้านมีเบอร์โทร
มีเบอร์โทร
มี
เบอร์อะไร
ค้างควย
อะไร มึงอะไรของมึงเนี่ย
ค้างควยที่02อ่ะ
อุ้ยเรื่องเสียงดัง
แม่งดังเหลือเกิน
ค้างควยนี่คือ 01เดี๋ยวนี้เขามี081แล้ว
01 มี081ค้างหัวควาย
อะไร มึงบ้าปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่ภาษาอะไรอ่ะ
ก็ภาษาจีน
อ๋อภาษาจีน
จีนแต้จิ๋ว
คังอะไรนะ
จีนแต้จิ๋ว
มึงมั่วปะเนี่ย
โง่อะไร
มึงมั่วปะเนี่ย
ไม่มั่วจีนแต้จิ๋ว
ใช่เหรอ
ขายโจ๊กอยู่
อ๋อ อะไรไม่ข่าว ไอ้เหี้ยนี่ก็พูดไปเรื่อย
อ้าวมึงไม่เคยกินเหรอโจ๊กแต้จิ๋ว
อ๋ออร่อยคนจีนทำอร่อย
คนจีนก็ทำกัน
081
081ก็คังหัวควาย
อ๋ออันนี้ของหัวเนี่ย081 ขอเบอร์เต็มๆ
081 คังหัวควายคังควายเขาควายใหญ่หยี
อะไร ชื่ออภีจังไรมาก
0814127487
อ๋อถ้าสมมติว่าถ้าโทรเบอร์มือถือไม่ติดมีเบอร์บ้านไหม
เบอร์บ้านก็
เบอร์บ้านมี
มี
อ่ะเบอร์บ้าน
คังหยี
อะไร หนักกว่าข้างคุย
ไม่ได้ทะลึ่ง เบอร์บ้านคังหยีนี่ 02
อ๋อ คังหยีที่02เอาเบอร์เต็มๆ
คังหยีคังหยีเกาหยีแยกหยีฉีก
โหชิบหายเบอร์มึงไม่น่าโทรเลย
021217320
อ๋อแล้วถ้าเบอร์บ้านเบอร์มือถือโทรไม่ติดเบอร์บ้านก็ไม่ติด มีเบอร์ไลน์ไหม
มี
มีรหัสไลน์รหัสไลน์อะไร
คังรูหยี
ไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไปจังไรมากเลย
ไม่ใช่ลายมันอยู่ในรู
อ๋อ
มันต้องหยิบออกมาดู
ดีดีดีแจ๋วเลย
แจ๋วอะไร
ก็ดีแล้ว
จะรู้ นี่ก่อนที่จะมาเปิดร้านทองนี่เป็นนักร้องมาก่อน
เป็นนักร้องด้วยเอาร้องเพลงด้วยคนจีน
โอ้โหคนจริงนี่แต่งเพลงเพราะๆทั้งนั้น
จริงไหมเนี่ย
นะพี่
จริง
อ๋อแต่งเพลงได้ด้วย
ผมนี่
ยังไงพี่
แต่งเพลงมาตลอด
ว่า
ผมเนี่ยเป็นคนแต่งเพลงแต่งไว้เพลงหนึ่ง
เพลงอะไร เพลงอะไร
ทำหนังด้วย พ่อจ๋าอย่าร้องไห้
เฮ้ย พ่อจ๋าอย่าร้องไห้นี่เขาดังมากเลยนะเมืองจีนอ่ะ
อยากฟังไหม
อยากฟัง
ยืนเรียงแถวเลย
นี่เอาวะ เอาละ
คังมาละคังกำควย
อะไร ชิบหายอยากขายมาก
ไม่ได้อยากขายฮุกแรกมึงก็ตีกูแล้วเหรอ
ก็มึงพูดอะไรเนี่ย
ไม่ได้พวกนี่มันเป็นเนื้อเพลง
ว่า
พ่อจ๋าอย่าร้องไห้
ไอ้คำลังคำขวยเนี่ยนะ
แปลว่าพ่อจ๋าอย่าร้องไห้
ขอฟังเพลงเต็มๆ
ครับผม
คังมาละคังกำควาย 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 พ่อจ๋าอย่าร้องไห้
เอาแล้วทำไมพ่อถึงร้องไห้
พ่อโดนกำควย
มึงนี่โอ้โห
ล้อเล่นก็ไม่อยากให้เครียดกัน
ปวดหัวไปหมด
ไม่ถ่ายหน้ามั้งอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ถ่ายหน้ามั้งอ่ะ
ไปแล้วขอให้เงินกลางขวยตรงนี้ ไอ้เจ็บหาย
เจ๊เข่งเจ๊ขวยแล้วก็เจ๊เข้
ครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นเรามีอาชีพประจำนั่นคือล่องเรือขายผลไม้
ครับ
วันนี้ก็เช่นกันไปด้วยกันเถอะเพื่อน
ไปด้วยกัน ไปเว้ย
ไป
เจ๊เข่งไปด้วยกันนะเจ๊เข่งไปด้วยไป
จะซื้อ ถนนก็มา น้อยนาก็มี ส้มโอ รสดี กินได้ ส้มโอถ้าคอย อร่อยกว่าใคร หรือจะ ถูกใจ ลิ้นจี เพราะทุเรียนเมืองนนท์ขายจนเหลือน้อยช่วยซื้อ กันหน่อยเถอะนา
ไปเว้ย
อร่อยถูกใจ ซื้อกันไปแม่จ๋า แต่อย่าต่อ และราคา จูจี
ไป
ผลไม้ มากมีของดีทั้งมวลจะกินคุกเรียนกวนก็ม
ไปี เดี๋ยวไปขายของกัน